สวัสดีครับ ผมนายตะกิมจิมะ ศูนย์ห้าสาม
ประวัติของยะหานะครับ ยะหาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดยะลา อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย คำว่ายะหาเป็นชื่อของอำเภอ เป็นคำในภาษามลายูที่มีความหมายว่าต้นขี้เหล็ก พื้นที่ของอำเภอยะหาแยกมาจากอำเภอเมืองยะลาในปี พ.ศ. สองสี่แปดหนึ่ง
กัญญารัตน์ไพบูลย์รหัสนักศึกษา ศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ จากการวิเคราะห์สวอตนะคะจะเห็นได้ว่านะคะ จุดแข็งนะคะ มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ประชาชนมีความรักความสามัคคีกันหมู่บ้านสะอาดสวยงาม มีประเพณีนะคะ อันเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นค่ะ จุดอ่อนนะคะ ประชาชนบางครอบครัวนะคะ มีฐานะยากจน ไม่มีอาชีพเสริม รายได้จึงไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสหราสาเลน ศูนย์หกห้า ค่ะ
ในส่วนกิจกรรมในหมู่บ้านยะหานะคะ หนึ่งก็คือยะหา Street Art สาม ดี ก็คือร่วมมือร่วมใจระหว่างเด็กเยาวชน และก็คนในหมู่พื้นที่ในหมู่บ้านนะคะ ร่วมมือร่วมใจสร้างศิลปะบนถนนในจุดที่มีความเสี่ยง เพื่อสร้างความสะดุดตาทำให้ประชาชนที่สัญจรมาไปมาชะลอความเร็วทำให้โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุน้อยลงค่ะ และยังส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการมีส่วนร่วมของเด็กเยาวชน และคนในพื้นที่ค่ะ
กิจกรรมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเป็นกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ฝายคู่วิ่ง วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษา และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่ในชุมชน เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในชุมชน
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของชุมชนยะหาค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาววรรณภาลิรัตน์รหัส ศูนย์ห้าห้า ค่ะ ค่ะสำหรับความเป็นมาของบ้านวังพญานะคะ เดิมเป็นชุมชนเล็กๆ เรียกว่าปากาซาเมค่ะ ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่ไม่มากนัก อาชีพหลักก็จะทำนาค่ะ ต่อมานะคะ เจ้าเมืองโกตาบาลูได้ใช้พื้นที่ในชุมชน ปลูกข้าวเป็นจำนวนมากเสมือนเป็นดินแดนปลูกข้าวของเจ้าเมือง จึงเรียกกันว่าวังพญา เมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีนี้มา ชุมชนได้เจริญขึ้นและแยกออกเป็นตำบลต่างๆ ด้วยเหตุที่ชาวตำบลนี้มีอาชีพทำนาเป็นหลัก และเพื่อระลึกถึงอดีตที่เป็นดินแดนปลูกข้าวของเจ้าเมือง จึงใช้ชื่อว่าวังพญาเป็นชื่อตำบลตั้งแต่นั้นมาค่ะ
ชื่อซุลฟา ปะเกอนิรหัส ศูนย์หกหก ค่ะ วอตจุดแข็ง ตำบลน่าอยู่ระบบโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการมีมาตรฐานและเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้รับการพัฒนาที่ยั่งยืน ประชาชนมีการประกอบอาชีพและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มีคุณภาพชีวิตและสุขอนามัยที่ดีทั่วหน้า ชุมชนมีความเข้มแข็งและปัญหายาเสพติดลดลง จุดอ่อน ถนนในพื้นที่ยังไม่ได้มาตรฐานเท่าที่ควร เนื่องจากในฤดูฝนทำให้เกิดน้ำท่วมขังและทำให้ถนนพัง ประชาชนขาดการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการของอบต ประชาชนยังขาดความรู้ทักษะในอาชีพและมาตรฐานฝีมือ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาซียะห์ เจ๊ะแย รหัส ศูนย์เก้าห้า ค่ะ
ในส่วนกิจกรรมภายในชุมชนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นายอับดุลลอฮ์ ดอเลาะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังพญาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังพญาร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำดีด้วยหัวใจณโรงเรียนดารุลฮุดาวิทยาหมู่ที่หนึ่งตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ
กิจกรรมรณรงค์คัดแยกขยะ อบต.วังพญาร่วมกับชาวบ้านพนักงานอบต.เก็บขยะพร้อมแนะนำการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง บริเวณหมู่หนึ่ง บ้านปากาซาเมค่ะ
ปัจจุบันบ้านวังพญายังคงมีการปลูกข้าวช่วงปลายปีค่ะ คนในชุมชนยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม และนี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆของชุมชนวังพญาค่ะ
จากการเปรียบเทียบนะคะ โดยทั้งสองหมู่บ้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ในจังหวัดยะลาทั้งคู่ค่ะ โดยพื้นที่อำเภอยะหานะคะ จะใหญ่กว่าเพราะเป็นอำเภอค่ะ ส่วนวังพญานะคะ เป็นหนึ่งในตำบลของอำเภอรามัน และแน่นอนว่านะคะจำนวนประชากรยะหานะคะ ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วค่ะ รวมไปถึงหน่วยงานภาครัฐในเรื่องของการเข้าถึงการรับทราบปัญหาของชุมชน ถึงวังพญานะคะ จะมีหน่วยงานเข้าถึงอยู่บ้างนะคะ แต่ในส่วนของการแก้ไขปัญหานะคะ ถือว่าเป็นการประสานงานที่ล่าช้ามากค่ะ แต่ในส่วนของยะหาเองนั้นนะคะ ก็ได้รับการช่วยเหลืออยู่ค่ะ แต่จะมีปัญหาในด้านของงบประมาณในการพัฒนาหมู่บ้านยะหาเองนะคะ ก็มีปัญหาซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอนะคะ ก็จะเจอกับปัญหาในด้านครอบครัวมีฐานะยากจน หรือไม่มีอาชีพเสริมทำให้รายได้นะคะ ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ แต่ในส่วนของหมู่บ้านวังพญานะคะ ก็เคยได้รับปัญหานี้เหมือนกันค่ะ แต่ได้มีการแก้ไขให้ดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน และยังสามารถสร้างอาชีพที่มั่นคงและรายได้เพิ่มขึ้น และทั้งสองหมู่บ้านนะคะ ก็มีปัญหายาเสพติดที่เหมือนกัน และกำลังรณรงค์ปัญหายาเสพติดกันอย่างต่อเนื่อง แต่ทั้งสองหมู่บ้านเองนะคะ ก็มีการช่วยเหลือสังคมและพัฒนาสภาพแวดล้อมในชุมชนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ